สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเราทีมนักแสดงจาก
บทเพื่อนบทเพลง FRIENDFOREVER ซีรีส์ครับ
เอ่อก้านนะคะเป็นผู้กำกับครับ
เลโอนะครับ รับบทเป็นพี่แทนครับ
ครับไต่ครับรับบทเป็นออยครับผม
โจเซฟครับ รับบทเป็นปืนครับผม แอนครับ รับบทเป็นคุณครับ
ฮาร์ทครับ รับบทเป็นตินครับ
คอนเน็กครับ รับบทเป็นแขกครับ
โปรเจกต์ One Day คือการแบบออดิชั่นชายหนุ่มวัยรุ่นมากกว่า ห้าร้อย คนแล้วคัดเลือกออกมาเหลือประมาณ ยี่สิบสอง คนบวกกับกี่คนนะคะ
บวกสี่ครับ เป็น ยี่สิบหก
ยี่สิบหก ซึ่งเราจะออดิชั่นด้วยวิธีการ
มีการร้องเพลงแล้วก็มีการแสดงครับผม
มีเต้นด้วย
มีเต้นด้วยก็จะแบ่ง part กันอยู่ในนั้นเออเป็นเพลง Friend Forever
ใช่ครับ
สุดท้ายก็เพื่อนกัน
ครับผม
เจ็บอยู่นะ เอาดีๆเพลงนี้คือตั้งเป็นชื่อซีรีส์เลย FRIENDFOREVER ซีรีส์ตอนแรกอ่ะรับโจทย์มาจากผู้จัดก่อนว่าเขาอยากทำกลุ่ม One Day ให้มีซีรีส์สองเรื่องจะได้เข้าคอนเซ็ปต์คือเท่าไหร่นะสิบสองเลยนะ
ยี่สิบสอง สิบสอง สอง สอง สองครับผม
ซึ่งยี่สิบสอง สิบสอง สอง สอง สองมันคือยังไงคุณเลโอ
เอ่อยี่สิบสองก็คือยี่สิบสองคนครับสิบสองคือสิบสองเพลงสองต่อไปคือสองรายการวาไรตี้ครับซึ่งมีไปแล้วคาราโอเกะโกกีนครับใน LINE ที วี ไปดูกันได้สองต่อไปคือสองซีรีส์ ที่พวกเรากำลังทำกันอยู่และสองต่อไปคือสอง showcase ครับ
ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่สองซีรีส์อ่าเราจะบอกว่าถ้าแบ่งเป็นสองอ่ะเราจะเก็บควบรวมนักแสดงไม่หมดหมายถึงว่าในโปรเจกต์ One Day คือยี่สิบสองบวกสี่เป็นยี่สิบหกคนถ้าเราทำแยกแสดงว่าต้องมีกลุ่มหนึ่งที่รอก่อนเราก็เลยจับรวบสองเรื่องเข้ามาอยู่ในเรื่องเดียวกันเลยโดยการเล่าไปพร้อมๆกันถ้าอยากจะดูมากกว่านั้นจะซีซั่นสองก็จ้างใหม่ ใดๆเราก็เลยแบบอ่ะก็เป็นแผนเราแหละอะว่าไปพอสองเรื่องนี้มาเราก็จะแบ่ง part เป็นแทนออยกับซีตินซึ่งสองคู่เนี้ยจะมีเส้นเรื่องคนละเส้นเรื่องกันแต่แทนกับซีจะเชื่อมโยงกันในในซีรีส์เรื่องนั้นฝั่งแทนออยจะเป็นเกี่ยวกับดราม่าโรแมนติกซึ่งจะเป็นเกี่ยวกับพี่น้องครอบครัวปมปัญหาครอบครัวแล้วก็เรื่องการบูลลี่ต่างๆส่วนซีตินก็จะเป็นมัธยมวัยรุ่นสดใสตามหาความฝันฝั่งนั้นก็จะก็จะเป็นของซีติน ก็คือในซีรีส์เรื่องนี้เขาก็จะเอามีเพลงทั้งหมดที่น้องๆจะต้องได้ร้องใน สิบสอง นั้น เอามาลงในซีรีส์โดยการที่เอาเนื้อเพลงมาจับกับบท บทไหนเข้าก็คือจะร้องเพลงไปเลยอยู่ในซีรีส์ซึ่งการร้องเพลงคือร้องเพลงสด ไม่มีไม่มีการแบบอัดเสียงไปก่อน ก็คือเราจะให้โจทย์เด็กๆเป็น talent ของ challenge ของเด็กๆเลยว่าแบบว่า เอ่อให้สอง take นะ ทุกคนสองคนสมมติร้องคู่กันจะต้องไปฝึกมานะว่าเราจะต้องร้องเพลงอะไรและเราจะต้องร้องยังไง โดยแค่เด็กก็จะคิดเองเอ่อแกะคอร์ดกีตาร์มาเอง ร้องเองก็จับแล้วก็ใส่ direction เราก็จะมานั่งฟังเขาร้องแล้วก็ เอ่อเอาไปใส่ direction อีกทีหนึ่งว่าควรจะเป็นยังไง ฝั่งเราจะเป็นเกี่ยวกับการแสดงส่วนการดนตรีน้องเขาต้องเก่งกว่าเราอยู่แล้ว เราก็เลยแบบปล่อยให้น้องเขาทำใดๆ
มันมันยากนะแบบว่าเราต้องเหมือนเราต้องซ้อมมาให้ชินมือชินปากเลยอะไม่งั้น เราก็จะไปพะวงอยู่ว่าเฮ้ยคอร์ดต่อไปอะไรร้องต่อไปคำว่าอะไรอะไรเงี้ยเราก็จะไม่ได้แสดงเลยทั้งนั้นเพราะงี้เราเลยต้องพร้อมสำหรับการเล่นการร้องเพื่อจะได้ไปโฟกัสเรื่องสายตาอารมณ์การแสดงที่ส่งออกมาด้วย
หลุดก็คือหลุดค่ะ เราก็กั้นใจแล้วก็หยิกตัวเองแล้วก็บอกว่า เดี๋ยวตัดต่อเอา
อืม
เพื่อจะได้แบบเอ่อเหมือน challenge น้องให้น้องแบบตั้งใจทำมันจริงๆอะไร แล้วบรรยากาศในกองถ่ายเป็นอย่างไร อันนี้คือต้องแยกกันเลยนะ เพราะว่าถ่ายไม่ไม่พร้อมกัน สมมติว่าฝั่งนี้ถ่ายอีกฝั่งจะหยุดถ่าย หมายถึงว่ามีเสาร์อาทิตย์ในการถ่ายอย่างเงี้ย เสาร์อาจจะเป็นฝั่งเอ่อแทนออย อาทิตย์อาจจะเป็นฝั่งซีตินไปเลย
ก็ เขามันก็ว่าถ่ายกับพี่ต่ายสองคนนะเนาะก็สิ่งที่เห็นจากในกองเลยก็คือ พี่ต่ายแกกินเยอะมากครับ แบบว่ากินพักเที่ยงทีนี่สองจานนี่ไม่อยู่ข้าวกองเกือบหมดเดี๋ยว
อืม
จะเอากลับบ้านหรือเปล่าไม่รู้ด้วย
มีนิดหน่อยมีนิดหน่อยใส่ถุงไว้
<laughs> ก็
แต่ถูกไหมด้วยเหรอนี่เพิ่งรู้เนี่ย
<laughs> มันก็มันก็ยุ่งยุ่งแหละครับเพราะว่าเหมือนเราถ่ายกันสองคนถ่ายเสร็จกลับมาเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนผมแล้ววิ่งกลับไปถ่ายแล้วก็เนี่ยวนอยู่อย่างเงี้ยทั้งวันตั้งแต่หกโมงจนถึงสี่ห้าทุ่ม ก็ต้องค่อนข้างต้องสตรองนิดนึง
เหมือนกันฮะ จะเมาอะไรดีนะ
เมาส์พุ่มกับได้นะคะ
อ๋อได้เหรอฮะ หยอกเล่นไม่มีไม่มี <laughs> ไม่มีไม่มี
อ่ะเมาเมาได้เมาได้
สนุกดีครับมันก็แปลกใหม่ดีที่เราได้
พุ่มกับเก่งมาก
อ่า เออมีอีกมีอีกเรื่องหนึ่งครับไม่ไม่พูดไม่ได้ไม่พูดไม่ได้เลยอันนี้
ว่าว่า ว่า
ผู้กำกับเก่งมากครับผม
รอดู
ก็รออยู่เลย
ได้ไหมฮะ ได้แหละเออ
เหมือนตอนกำกับเลย
ครับก็บรรยากาศดีครับไม่เคยเจอแบบว่าอยู่กับผู้ชายเยอะขนาดนี้แบบว่า ไม่ก็
เอาดีๆเรียนเทพศิรินทร์ไม่ใช่เหรอ
อะไรนะฮะ
อยู่เรียนเทพศิรินทร์ไม่ใช่เหรอ
ทำงานไงทำงานบรรยากาศในการทำงานใช่
อ่า
ก็สนุกดีครับเวลาว่างก็ ไม่พักนะเล่นเกมมือถือกันนะครับแบบว่า ไม่มีมีท่องบทบ้างบางคนก็ท่องบทบางคนก็เล่นเกม แต่แต่นี่คือเวลาว่างก็กินอย่างเดียวงงเหมือนกัน <laughs> ครับผมก็สนุกดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อบรรยากาศใช่ไหมฮะก็เวลาที่ พักนะฮะก็จะเห็นว่ากลุ่มของเด็กกินฟิลเนี่ยก็จะจับกลุ่มเล่นเกมกันแบบซีเรียสมากเหมือนว่าเหมือนไปแข่งอีสปอร์ตอะไรเงี้ยแล้วทุกคนคือแบบจริงจังมากกับการเล่นเกมแบบเวลามีคนเรียกเขาจะบอกไม่ได้ครับยังไปไม่ได้ทีมต้องการผมทีมต้องการผมอะไรอะไรประมาณเนี้ยครับแบบจริงจังมากบางคนก็จะหลับแต่ว่าส่วนน้อยก็จะอ่านบทอะไรเงี้ย
โอ้ยพูดให้ซีรีส์ดูดีเลยอันนะ
เขาเตรียมตัวมาแล้วไง
เตรียมตัวมาแล้วเตรียมตัว
อ่าอ่านมาแต่บ้าน
ใช่ครับ
โอเค ใจชื้น เล่นเกมเป็นหลักเพราะว่าเด็กๆก็คือให้เขาคลายเครียดไปในรูปแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
แต่อย่าลืมนะครับผู้กำกับเก่งมาก
อ่ะ
อ่ะโจเซฟ ครับ เมื่อกี้เห็นมีอะไรจะพูด
โยน
ครับ
โยนนะนิ่งเลยอ่ะ
บรรยากาศในกองใช่ไหมครับดีครับกับข้าวมีแต่ของเผ็ดๆผมกินไม่ได้สักอย่างเลยครับใช่กินเผ็ดไม่ได้ครับผมเสียใจมาก ผมอยากจะฝากไปบอกกับคุณป้าแม่บ้านที่ทำกับข้าวช่วยเอาผักออกให้ผมหน่อยได้ไหม <laughs> แต่ว่าจริงๆแล้วผมก็ไม่มีอะไรจะเมาส์ฮะนอกจากจะบอกทุกคนว่าเมาส์เนี่ยแปลว่าปากนะครับถ้าเกิดไม่ใช่ปากเนี่ยก็แปลว่าที่มันอยู่กับคอมอะครับที่มันใช้เล่นได้โอเค เมาส์เนี่ยแปลว่าปากนะครับถ้าเกิดไม่ใช่ปากเนี่ยก็แปลว่าที่มันอยู่กับคอมอะครับ และโอเคช่างมันเถอะ ก็ปล่อยให้ลมพัดไป
พูดถึงบรรยากาศใช่ไหมครับ วุ่นวายมาก เพราะว่า แบบเด็กมันจะเป็นเด็กเยอะครับ จะเป็นเด็กอายุแบบสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับสิบเก้า ยี่สิบ เป็นเด็กผู้ชายนะครับ ก็เวลาเด็กผู้ชายอยู่รวมกันอ่ะ มันเหมือนกับ ทุกสถานที่ทุกที่อ่ะเหมือนสนามเด็กเล่น ทุกคนก็จะแบบ โวยวายว่างอะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วนผมก็จะ เล่นด้วย เหงาอะครับ ก็เหงา มันเหงา มันเหงาจริงๆครับ อยู่ในกองอะอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องเล่นกับเล่นกับพวกน้องๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอาจริงๆในฐานะที่แบบเราเป็นพี่ใหญ่สุดของกลุ่มนี้แล้วเราจะชอบสังเกตคนอยู่แล้วมันก็จะมีหลายๆแบบหลายๆรูปแบบอย่างเนี้ยชอบกินนั้นชอบนอนอันนี้ <laughs> ที่เหลือจะชอบเล่นอย่างเงี้ยเราก็จะแบบบางวันเราค่อยสลับเอ้ยเราไปกินกับเขาอันนี้เราไปนอนกับเขาอันนี้เราไปเล่นกับเขาเพื่อจะได้รู้ว่าอันไหนสนุกที่สุดเออสุดท้ายก็คือแบบ สุดท้ายอ่ะไม่ว่าทุกคนจะทำอะไรกันอยู่สุดท้ายทุกคนก็มารวมตัวกันอยู่ดีฮะก็คือมารวมตัวกันเล่นเกมฮะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สนใจในการอ่านบทอะไรสักเท่าไหร่ฮะ
ก็คือเราจะมีกฎ ห้าถึงหนึ่ง หมายถึงว่าถ้าเราเริ่มนับแบบห้า สี่ สามอย่างเงี้ยทุกคนจะต้องรวมตัวกันอย่างรวดเร็วและทิ้งทุกอย่างอะไรเงี้ยเราก็จะมีการเหมือนกฎกันอยู่ร่วมกันนะฮะมันอ่าควรทำควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรร่วมกันตั้งกฎใหม่ ว่าแบบใครไม่ชอบอะไรควรตั้งกฎอะไรอย่างเงี้ยแล้วทุกคนก็เคารพกฎอย่างดีแล้วเราก็เลยปล่อยเช่นถ้าเขาบอกว่าเขาจะเคารพกฎว่าเขาจะเอ่อลุกขึ้นมาเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยเขาขอเล่นเกมได้ไหมในจังหวะที่เขานั่งเราก็มีข้อแลกเปลี่ยนกันก็คุยกับเด็กก็คือต้องแบบข้อแลกเปลี่ยนโอเคได้แต่ว่าถ้าเรียกต้องลุกนะก็พูดกับเขาดีๆแล้วเขาก็ทำตาม กฎนั้นสมมุติว่าผิดกฎ เราก็ลบกฎข้อนั้นของเขาทิ้งเหมือนกัน ซึ่งเป็นการแฟร์ซึ่งมันก็จะเป็นเขาก็จะกลัวว่าเขาจะไม่ได้จับมือถือเช่น ยึดมือถือทั้งหมดวันนี้ยึดเลยไม่ให้ ทุกคนก็จะเริ่มกระวนกระวายมือถือ เขาอยากได้มือถือคืนแล้วบอกได้มือถือคืนได้แต่ถ้าพี่บอกให้เอาลงปุ๊บทุกคนจะต้องเอาลงแต่ถ้าไม่เอาลงต่อไปนี้กฎในการได้มือถือคืนก็หายไปเช่นเดียวกันซึ่งมันก็ควบคุมกันด้วยประมาณนี้ไม่ไม่ควบคุมด้วยการแบบใช้เสียงนี่นะแต่ก็บางทีก็ถือไม้เรียวบ้างอะไรบ้างก็
แล้วถ้าอย่างนี้อยากรู้เลยว่าใครดื้อสุด
อืม
โอ้โห สายตาล็อกแรกกันหมดเลย
จะบอกว่าใครดื้อสุดไม่ได้เพราะว่าเขาจะมีวิธีการดื้อของแต่ละคนไม่เหมือนกันเลยเอ่ออย่างของไต่ก็คือเรียกให้ลุกจากการกินข้าวยากลำบากมากๆไต่
กินเก่ง
ไปทำงานเดี๋ยวนี้ไต่จะบอกว่าอีกคำหนึ่งอย่างเงี้ย หรือฝั่งนี้ก็คือนอนก็คือจะต้องแบบ อีกสักขอห้านาทีขอสามนาทีก็คือไหลไปส่วนฝั่งนี้ก็คือ ยังไง <laughs> ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะเป็นอย่างนี้ก็จะแบบไม่ยอมพูดแล้วแบบพูดไม่ยอมพูดอ่ะอันนี้ก็จะเป็นดื้อแบบนั้นอะไรเงี้ยแต่ละคนแต่ว่าฝั่งเนี้ยสองสามคนเนี้ยคือโตแล้วโตไม่ได้ขยันไม่ได้พูดว่าขยันเลย พูดว่าโต ก็คือจะเออ ก็เราไปชอบแล้วก็ให้เขาเป็นแบบอย่างของน้องๆเพื่อที่แบบ ท่านถ้าน้องถ้าน้องทำไม่ดีเขาก็จะเป็นคนเตือนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าเขาทำไม่ดีเขาก็จะขายหน้าขี้หน้าเขาเองอะไรอย่างเงี้ย ใช่ สี่ประเทศซึ่งเขาก็บอกมาแล้วแต่เรื่องมาอะไรญี่ปุ่น มาเล จีน เกาหลี โอ้ย ไต้หวันมีไต้หวันด้วยตอนนี้ก็คือกำลังอยู่ในขั้นคุยกันอยู่ ก็ไม่ใช่สี่แล้วห้าแสดงว่าเพิ่งขายได้อ่ามีกระพายกระซิบมาจากข้างหลังนะคะ ดีใจก็อยากจะให้ผลงานของไทยหรือว่าน้องๆคือด้วยใจอ่ะไอ้ผลงานอ่ะเราก็ทำกันเต็มที่หรือว่าปรึกษากับหลายฝ่ายมาให้มันดีอยู่แล้วจริงๆแล้วอยากให้น้องๆที่มีความตั้งใจ ในการฝึกซ้อมหรือทั้งหมดอ่ะเอ่อได้เอาผลงานของตัวเองออกสู่สายตาคนให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้อะไรเงี้ยจะได้มีฐานแฟนคลับหรือได้มีคนรักเยอะๆเราสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้มากกว่า
ครับผมก็ ที่ไม่ควรพลาดซีรีส์เรื่องนี้เพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นเหมือนอีกหนึ่งบทเรียนที่สะท้อนสังคมมากมายให้กับคนดูเลยครับรับรองว่าคนดูจะได้อะไรมากมายจากซีรีส์เรื่องนี้แน่นอนแล้วก็จะได้เห็นมิตรภาพของพวกเราความสุขในการทำงานของพวกเราแล้วก็เชื่อว่าทุกๆคนจะมีความสุขที่ได้เห็นพวกเรามีความสุขครับ ขอบคุณครับ
ก็ขอฝากด้วยนะครับกับซีรีส์ของพวกเราบทเพื่อนบทเพลง FRIENDFOREVER นะครับ on air ทุกวันเสาร์เวลา ห้าทุ่มนะครับ ทางช่อง เอ็ม คอท เอช ดี กดหมายเลข สามสิบ ครับผม
ครับก็สำหรับคนที่ดูไม่ทันนะครับ เรามี rerun วันต่อมานะครับ วันอาทิตย์ เจ็ดโมงเช้านะครับ ที่ เอ เอส Play นะครับ
แล้วก็ฝากเวอร์ชัน Director Cut นะครับ ทุกวันอังคารสี่ทุ่มครับผม
ครับเวอร์ชัน Director Cut คือจะมี ซีนที่ไม่เคยไม่ได้ดูใน M C O T นะครับ แล้วก็มีความฟินมากมายเพิ่มขึ้น สุดๆไปเลย ถ้าพลาด ก็คือพลาด ไปวนวนอยู่นั้นเลยวนวนได้เลยจ้า สำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อน ฝากด้วยนะครับ กับซีรีส์เรื่อง
บทเพื่อนบทเพลง FRIENDFOREVER The Series
บ๊ายบาย
อยากจะทำอะไรตามใจฉันหน่อยเท่านั้น แค่ต้องการทำตามใจบอกสักครั้ง เธอแค่รับฟัง ฟังแล้วเธอก็ลืมก็ปล่อยให้ลมพัดไป อยากจะทำอะไรตามใจฉันหน่อยแค่นั้นแค่ต้องการทำ